รถที่น่าสนใจอีกรุ่นที่มาแสดงในงาน Motor Expo 2020 ก็คือ BMW 2 Series 220i Gran Coupe M Sport รุ่นประกอบในประเทศ ทาง BM จัดรุ่นย่อยมาให้รุ่นเดียวไม่มีรุ่นอื่นมาให้เลือกเลยนั้นพอเป็น 220i M Sport ก็เลยได้ชุดแต่ง M Sport รอบคัน และช่วงล่าง M Sport ไฟหน้า ไฟท้าย LED ปลายท่อไอเสียเป็นท่อคู่สวยงาม ล้อที่ได้เป็นล้อ M ก้านคู่ 2 สีขนาด 18 นิ้ว รุ่นนี้อัปเกรดจากรุ่นนำเข้าโดยการเปลี่ยนเครื่องยนต์จาก 3 สูบ 1.5 มาเป็นเครื่อง 4 สูบ 2.0 เทอร์โบ 192 แรงม้า แรงบิด 220 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0-100 ใน 7.1 วินาที ผ่านเกียร์ Steptronic 7 Speed คลัตช์คู่ ทั้งหมดนี้โดยราคาลดลงไปถึง 200,000 กว่าบาท มาดูการตกแต่งภายใน ถ้าตัวรถสีขาว สีเทาหรือสีดำ ก็จะได้เบาะสีแดงๆ ส้มๆ แต่ถ้ารถสีน้ำเงินจะได้เบาะสีเทาเข้ม มี Panoramic Glass Sunroof ช่วยทำให้ห้องโดยสารโปร่งโล่งสบายมากยิ่งขึ้น เบาะคนขับสไตล์สปอร์ต ปรับด้วยไฟฟ้า มี memory ให้ หน้าจอ Live Cockpit Professional เทียบเท่ากับรุ่นพี่ๆ พวงมาลัยทรง M Sport Multifunction ส่วนระบบ Infotainment หน้าจอขนาด 10.25 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และได้บริการ Connected Drive จาก BMW มีที่ชาร์จไฟโทรศัพท์แบบไร้สายให้ด้วย เบาะหลังพับได้แบนราบ ช่วยเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ มีปุ่มปลดล็อกพับได้จากกระโปรงหลังเลย สะดวกมาก ด้วยค่าตัว 2,139,000 ทำให้เป็น BMW รุ่นเริ่มต้น ที่ถือว่าจัดของมาให้เยอะพอควร เมื่อเทียบกับรุ่น 218i นำเข้าทั้งคัน เทคโนโลยีความปลอดภัยยังจัดมาให้เต็มที่ไม่ต้องห่วง และมีระบบช่วยถอยจอด ทั้งจอดขนานและจอดเข้าซอง มีเซ็นเซอร์รอบคัน แต่ที่ให้มาน้อยไปนิดก็คือกล้องมองหลังให้มาแค่ตัวเดียว เหมาะที่จะเป็น BMW คันแรกสำหรับคนที่อยากจะมีประสบการณ์การขับขี่ The Ultimate Driving Machine ไปดูรถจริงกันได้ที่งาน Motor Expo เมืองทองธานี